ตับเนี่ยถ้ามันมีปัญหาครับเราจะไม่รู้จนกว่ามันจะมีอาการถูกไหมเราสามารถตรวจสอบตัวเองได้ยังไงบ้างอันที่หนึ่งครับคุณเริ่มมีอาการเหนื่อยง่ายหรือเปล่าเพราะว่าตับเป็นอวัยวะเหมือนเป็นโรงงานที่ของเสียทีนี้ถ้าตับทำงานได้นั่นหมายความว่าของเสียจะสะสมในร่างกายแทนที่คุณจะได้รับสารอาหารที่ดีไปหล่อเลี้ยงร่างกายสิ่งที่มันเป็นคือคุณจะได้รับของเสียไปเลี้ยงร่างกายอันที่สองครับเริ่มมีอาการตาเหลืองตัวเหลืองสังเกตง่ายๆเลยนะถ้าคุณเริ่มสังเกตที่ตาของคุณเริ่มเหลืองตัวของคุณเอ๊ะทำไมมันเหลืองๆตับของคุณเริ่มทำงานได้ไม่ดีแล้วและอันที่สามครับจะเริ่มมีอาการคันตามตัวบางคนที่เริ่มมีอาการคันแบบไร้สาเหตุคันหัวคันท้ายทอยคันตามตัวตามแขนเริ่มมีอาการเริ่มแรกของคนที่เป็นโรคตับนั่นเองครับเรารู้ไหมครับว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีอัตราการดื่มที่กว่าประเทศไทยแต่เรารู้ไหมครับประเทศญี่ปุ่นมีอัตราการเสียชีวิตด้วยโรคตับกว่าประเทศไทยเยอะมากๆเลยวันนี้ครับที่ประเทศญี่ปุ่นเขามีสารสกัดที่ดีนั่นคือนัตโตะคนไทยเรียกว่าถั่วเน่าบางคนทานได้บางคนโอ้โหแค่ดมกลิ่นเข้าไปก็ไม่ไหวแล้วมันคือถั่วเน่าอะครับหารู้ไหมครับว่าตัวนัตโตะเนี่ยมีสารอาหารมีจุลินทรีย์ที่ดีมากมายเลยวันนี้ครับผมมีนวัตกรรมดีๆครับนั่นคือสารสกัดจากนัตโตะที่เราใส่เพิ่มเข้ามาในผลิตภัณฑ์ BetalivProPlus ตัวนี้ซึ่ง BetalivProPlus เนี่ยต้องบอกเลยว่าจุดเริ่มต้นของการทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับคือป๊าป๊าผมเนี่ยชีวิตด้วยโรคตับฉะนั้นผมไม่อยากจบแบบป๊าครับผมเป็นคนชอบปาร์ตี้ชอบดื่มชอบสังสรรค์ชอบเจอเพื่อนสิ่งที่ผมต้องทำคืออะไรครับเราต้องหาตัวที่ป้องกันได้ผมมีโอกาสได้เดินทางไปประเทศญี่ปุ่นครับและเจอผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ช่วยบำรุงตับพอผมทานเข้าไปเนี่ยผมชอบมากเฮ้ยเราดื่มอีกวันหนึ่งเราไม่รู้สึกอะไรเลย แฮงก์เราเหนื่อยเฮ้ยเราอยากสั่งมาขายที่ประเทศไทยแต่ปัญหาติดข้อเดียวคือผมรู้สึกว่าราคามันแพงเกินไปผมติดต่อไปที่โรงงานครับแล้วก็อยากเอามาขายในประเทศไทยตอนแรกเนี่ยเขาไม่รับบริษัทผมเพราะเขาบอกว่าสินค้าของเขาเนี่ยขายที่โรงพยาบาลชั้นนำทั่วโลกเป็นสารสกัดจากธรรมชาติมีงานวิจัยรับรองนะฮะมีสิทธิบัตรมากกว่าสี่สิบปีเพราะเขาสกัดเองเราก็เลยลองทำโปรไฟล์เราเก็บฐานลูกค้าเราค่อยๆดูแลลูกค้ามากขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยผมมีโอกาสได้ติดต่อไปที่บริษัทที่ญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งและโชคดีมากครับตอนนี้เราสามารถเป็น partner ในผลิตภัณฑ์นัตโตะเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยครับด้วยผลิตภัณฑ์ BetalivProPlus ตัวนี้ครับซึ่งผมจะบอกเลยว่าสารสกัดตัวนี้ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับจะช่วยค่าตับได้ยิ่งขึ้นสำหรับใครสายดื่มใครสายปาร์ตี้ใครที่ต้องแบบกินดึกแล้วตื่นเช้าบางคนก็อาจจะไม่ได้ชอบดื่มแต่ต้องแบบกินทอดกินมันตลอดเวลาไขมันตับคุณสามารถที่จะทดลอง BetalivProPlus ตัวนี้ได้อย่ารอให้ตับของคุณเพราะบางทีแล้วมันอาจจะไม่มีของใหม่เปลี่ยนให้คุณครับใช้ของเดิมของคุณให้ดีด้วย BetalivProPlus ตัวนี้ครับ